รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟังก่อนเขิงแก้วฮอนคนก็แล้วกันเนาะ ง่ายๆสั้นๆ ฟังเอาถอนคำก่อนแบบไม่ไผบ่ทันได้หูเขิงแก้วสิฮอนคน ฟังเอาเด้อพี่น้องเขิงสิฮอนเอาคนดี ไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เขิงข้าข้าง ไผเดินทางผิดเส้นทำจิตเป็นคนโง่มันสิหลอดกระดงบ่มีข้างแผ่นเคิง เคิงแผ่นนี้หากชื่อว่าเคิงคำเป็นเคิงธรรมคำสอนนอพุทโธเพิ่นทรงตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้ในโลกการกว้างใหญ่เป็นเครื่องใบแต่เข้าโบราณเท่าเพิ่นกล่าวมา บัดนี้สิได้กล่าวเป็นคำก่อน บทก็เป็นคำสอนนอพุทโธเพิ่นทรงสี ห่มโพสีสามตนคนดีสิได้เพิ่งตกมาถึงระวังคอนคนสิทอนศาสนา องค์พระศรีอริยเมตไตรเพิ่นสิลงมาคัดเอาคนดีผู้ประเสริฐ คัดเอาแต่ผู้ลำเลิศมาเข้าห่มพงโพต้นนี่บ่ได้ปลูกตามดินพี่น้องเอ๋ยเป็นโพศีลโพธรรมเพิ่นวานลงเอาไว้ ว่าในธรรมคงหูอาจารย์เพิ่นสอนสั่ง คำพระสงฆ์พระเจ้าคนกะเว้าว่ามา คนกะบดโคดซัวบาปจ่าจายมพิบาล เพิ่นสินำมาเอาไปสู่เวจีกวาง ให้ทำดีเอาไว้เอาตนเอ้ยเข้าซ่อน หอม มนุษย์ลายมากล้นคนสิลมเท้าตาย เพิ่นสิขาดเอาไว้สามห่มโพสี ให้ทำเดียวเด้อคนสิอยู่เขิงคำแก้ว ถึงเข้าแล้วญาติธรรมเฮาอย่านอนอยู่ คันบ่เรียนกะบ่รู้ ไปนาสิเล่าลืม ผู้ฟัง เอ่ย
ค่ะสวดๆค่ะพ่อแม่ญาติธรรมค่ะ
ค่ะ
สดสด
นายพอลุงแม่ป้าพออาวแม่อา ที่พร้อมพากันมาญาติธรรมทุกคน มาในที่นี้และ รับฟังอยู่ทั้งบ้านตะขานขอกราบสวัสดีทุกๆคนเด้อครับตะขานกสิมาขอบรรยาย เรื่อง ประโยชน์ของศีลห้าครับ จังว่า กุกุสันโธโกนาคามาโน กัสสโปโคตาโมสักขยะปุงขะโว พระศรีอริยาเมตไตโยล้วนแต่หนอพุทโธ กันทางนั้น โอแม่นว่าหนอ นวลนวลเอ
ตีได้ก็ตีลำได้ก็ลำเด้อตาเด้อ้
ย สวยแล้ว บัดนี้ผมที่ได้เก่าเรียงแต่เก่าโกกเก่าเดิมดาประโยชน์ของศีลหน้ามันมีมากอักโคศีลเป็นของพระโคบัญญัติขัดออกดีจนบ่อยากบอกดีจนบ่อยากบอกพ่อให้ไปฟังศีลเป็นของพระโคบัญญัติขัดออกดีจนบ่อยากบอก
อ้าว ตบมือตบมือ
โอ้ยมาคิดจัง
เป็นไรครับเป็นหยังพอ ลืมซีน
โน้ตได้ยินเสียงสวนมากมันรับว่าท่านเลยครับหลงเลยครับ
เออเอาเร็วเร็วเร็วพอเอาคิดไหม
ครับ แล้วบัดนี้ผมที่ใดก้าวเลี่ยงกกเก่าเดิมดาประโยชน์ของศีลหามันมีมากอักโค ศีลเป็นของพระโคบัญญัติขัดออกดีจนบ่อยากบอกแพงไว้ไผมันผ้าเฮาขึ้นสวรรค์นิพพานกะใดป้าไปหน้าไปให้เขาหมูเขากองป้าลงน้ำลงหนองได้หมดตลอด
ตบมือด้วย ไม่ออกตบมือตบมือ ตบมือ เมื่อย
ดีกว่าเฮามียอดมหานิยมไปทางใดเขากระสมสองซอยอนาสินมีคุณค่าอาเนกอะนันหอมไปกว่าจวงจันทิยมแย้วในป่าดอกไม้ที่ว่าหอมดับหอมดียังสู่รัศมีของสินไม่ได้
ไม่ออก
หอมกะหอมบักไงไปตัวจิตสาวหาแต่ลมมาพัดปล่อยลอยลวงดีคักปวดบ่ต้องห่วงว่าสิบ่เป็นผลยังมีนายสำเภาเป็นคนรักษาก้อนหมู
ตบมือ
บ้านเพิ่นอยู่ในเมืองพาราพากันล่องเพตาซ้ำเบาเลยแตก อันนั้นเป็นก่อนแรกคนเว้ากันหลายผมสิบันละย้ายไก่ไก่กลัวนั้นสิซ่าหนังกำปันพ่อข้าสำเภามันเป็นก่อนเบาเบาบ่หนักบ่หน่วงผมเบาแล้วบ่ต้องห่วงคุณพ่อศรัทธาตามที่ผมเห็นมานายพานก่อนหมู่คนผู้นี้เป็นผู้ฆ่าเนี่ยเบียป่าเห็นอยู่ในตำราเรื่องสีลายสูตรเกิดมาเป็นมนุษย์ไร้การศึกษาหาค่าเนี่ยเบียป่าเลี้ยงเมียของท่านมือหนึ่งไปลัดด่านยิงเนี่ยในเขาหมอกะเดินบ่เศร้าอิดหิวลิ้วลีเดินจนว่าตาตีกะบ่ได้พ่อโตหมอเลยเกิดโมโหจิตใจบ่ซื่นว่ามือแรงมืออื่นลูกเต่าเราก็สิได้กินหยังนอในใจคิดว่าเดินไปเลยพอพระนั่งอยู่ห่มใส มีท่าทางเหลี่ยมใสกะดักกะดอหมอเลยนั่งย่องยอนบนอบหมอบผาหมอไปเว้าไปจากับพระสาละผู้ตะบำเพ็ญเพียรพำมาแต่เศร้าจนคำขอยาคู่ให้หลวงพ่ออิดูหาทางสวยแก่ผมมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียให้อุดหนุนจูนเจียแจขัดแจของซอยหาทางหาซองแก่กลอุบายเนื้อสิเอาไปขายตัวเดียวกะบ่ได้พระกะเลยบอกให้สีสองมองหาบ่ได้เนี่ยได้ป่าเอาสินดีกว่าสินบ่แม่นของสัวกลุ่มเฮียนกลุ่มซานเป็นข้าวกล้องข้าวสารพริกเกียป่าแดกอึดแนวใดเจ้าก็เอาไปแลกของอยู่ของกินพอได้พานได้ยินสนใจบักจันหมอกะตั้งใจใส่วาสะมาทานว่าน้ำก้นอาจารย์รับเอาสินหาหมอเลยออกจากป่าขึ้นบ้านของตนครอบครัวหมดทุกคนเลี้ยวเห็นรังเกียจเขาเห็นหน้าเขาก็เจียดจมหะจมห้านหาอีหยังกะบอมานขึ้นมามือเป่าหมอจึงบอกจึงเราว่ารักษาศีลพ่อแต่เมียได้ยินประสุนขึ้นทาดทาดว่าบักหมาหัวบาดยิบหงจิบหายสิเอาหยังไปขายสิเขามีอินทางผู้ผัวเพิ่นกะผัดบ่ตื่นจิตวันควรเว เมียจ๋าจีบจ๋าเตทุกคำแก้มปากไว้ทุกแห่งอยากปัดไปรับเอาศีลรับมาแล้วให้กินมาจิตติซองบ่ ด่าหอดแม่หอดพ่อครับไล่ใส่หนีต้นอยู่เจ็ดราตรีเอาขึ้นไปส่งเดินข้ามห้วยข้ามทงเอาศีลไปขึ้นไก่ปันไหนหมอกะอดตาบืนเตรียมตัวแต่เสาไปส่งพุทธเจ้าบนเพิ่นบำเพ็ญหมอเดินไปกับวัดเห็นงูเผาจอมปลวกงูเลี้ยวเห็นกะเลยหวกถามเขานายพานคอยเจ้าสงสารที่ไปขึ้นสินหาถามพระพุทธเจ้าแน่ว่าเป็นเหตุไฉนจึงบ่ได้ไปจากจอมพ้นจนกอกให้พระพุทธเจ้าบอกเลี้ยงบุพปากรรมในพานจำเมาคำเดินไกลจากเกตเลยไปพอปลวกเปียดหาร้อยพอดีเลี้ยวเบิ่งผ้ากันตีกันจนเลียดหน่อยเลียดจังพวกเปรตเขาก็เลยได้สั่งด้วยความจริงใจหมอก็เดินเร็วไว้พอสองพวกเปรตพวกมูนี่สั่งมาผิดสังเกตหน้าตาสดสวยมีผมเก่าผมมวยข้อของใสสอยส่วนสินผาบ่มีจอยปกห่มคุมชิงมีแต่พวกผู้ยิ่งปะเปียแผ่นเป่าเขากะเว้าความเก่าบอกช่างนายพันเดินไปอีกบ่นานเลยไปพอสร้างไงมันหุดกินใบไผ่เลียดย้อยเป็นสายสังกะแล้วเดินกายหาพุทธเจ้านายพานเพิ่นเลยบอกว่าขึ้นศีลพุทธเจ้าได้ยินสงสัยเอามากขึ้นกะขึ้นบ่ยากขึ้นกะขึ้นบ่ยากการทรงการเสียศีลมันดีเอาเหลียถือไว้กะบ่อ้างนายพานว่าเขาสั่งเลี้ยงบุพปกรรมพุทธเจ้าแสดงธรรมหูเจียงอ่อยห้อยหมอกะจึงได้คอยล่าสั่งพระองค์ เดินตามทางบ่หลงผัดคืนมาพ่อสร้าง เดินตามทางขึ้นบ้านพ่อไพศาลกินใบไผ่พุทธเจ้าบอกไว้แต่ปางจีก่อนหลัง
อะไรมาเนาะอะไรมาเนาะ
โอ้ยตั้งแต่ขังก่อนจีเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ บ่มีความบริสุทธิ์หลอกลวงหาตม
เอาลงทานมาเปล่าเนี่ย
ได้เป็นนายหัวหน้าพิพากษาว่าสัตว์ซื้อไปตัดสินสู้มือเห็นแต่แจ้เง
มาช้าดีกว่าไม่มา
ิน ตายไปแล้วจึงมาเกิดเป็นสร้างไพศาลทุกยากหากเป็นศาสตร์แต่จี กำสี ว่าทรงมา สร้างในมาย่อให้นายพันขับชี สร้างได้ขอเป็นแรงให้นายพันขับชีมอบชีวิตอินทรีย์แล้วแต่เจ้าสีใส่กะย่อมให้ขี่คอ พ่อแต่นายพันขึ้นข้อสันแล้วเดินยางเดินตามทางถึงพวกเปรตมูนั้นเปียผ่าป้อยกายเลี้ยวดูไหลเลี้ยวหล่นได้นำความเข้าไปสู่โอ้โอ้ยตั้งแต่ก่อน
ไม่มีทิปว่ะ จบไป
ตั้งแต่ก่อนเจ้านั้นเคยเลี้ยงหมูขายได้เงินซื้อแต่สอยบ่มีจ่อยไฟท่านจังบ่มีเสียผ้าแพ้ว่าได้หุ่มหอ
<laughs> กินน้ำก่อน เอามาแล้วมาแล้วเข้าลานธรรมแล้ว
นายพันได้พบพ่อจ่าเว้าก้าวแถลงเขาเลยขอเป็นแหล่งเมียนายพันสำเอกหลีกไปใส่กระบอกปนผุงแหล่งแห่งหลายเลยได้กลายไปนาพองูเหลี่ยมเฝ้าจอมปลวกหวกว่าเห็นแล้วกะต้านจ่าเว้าต่อเหลี่ยม
กำลังมวนกำลังมวน
เหลี่ยมไม่เหลี่ยมบุปกรรมแต่จีบัดน้ำสีทรงมาพระสัทธาไข่สีว่าเป็นคนขีตานีตั้งแต่ก่อนเจ้าเคยเป็นเศรษฐีมีเงินหอดแสนหอดล้านบ่ท่านไว้ทอใหญ่เอาใส่ให้เอาใส่หมอย่อไปฝังบ่แจกใจ บัดถ้าตายเลยไปเฝ้าอยู่หันพันมือมึนวัดสาผู้เลยมาย่อให้นายพันขุดกุนนายพันคนจนจนเพิ่นกะมีแต่บุญสินหาเหลี่ยมงำนายพานกะจึงได้นำเอาแจวไพ่นินหลายโกดพากะเจนแจไว้เฮียนหน่อยกะทอมตองคักบ่ละพี่น้องเห็นบ่ศีลธรรมเพิ่นไปจำไปเฮียนพำเพียนเพ่นสาง มีนิท่านกล่าวอ้างถึงใจไม่พอโอ้ยฟังย่อย่อไขขอป้องแปวศีลคือกับหน่วยแก้วดวงประเสริฐมณีนินถ้าขาดศีลเพพังนะมุนไหวไตเมียนครัวเฮียนใดครัวเฮียนนั่นกาดศีลก็เกิดบุญบ่มีบาปบ่มีบุญมันสิอยู่บ่ได้ตีขาดาเถียงฟังสำเนียงของข้าตาขานไว้นี่ก่อน ขอจบลงสต็อปไป สต็อปไป ป่าวานไข่ สิไว้ลง นา
ขอบคุณค่ะคุณพ่อสังขารเด้อขออมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ
ก็จะเป็นดีใจหลายเห็นพ่อเห็นแม่สู่ผู้สู่คนมาดีใจดีใจ <coughs> ผู้ใดมาในนี่บุญหลายเด้อคุณแม่นี่แหละเพิ่นว่าล้านถ้ำนะผู้ใดเห็นได้พระสงฆ์ได้เป็นบุญตาผู้ใดสนทนาได้เป็นบุญปากผู้ใดได้อุปถากได้เป็นบุญใจบุญหลายหลายเพิ่นกระจ้องกระดึงไงเฮามาเอาบุญว่าจะมันดีใจล้ำจะก่อนเท่ากันเถอะเนาะ
เอาหงายท้องซะละ
สิเอาล้ำหรือเสียหยังแม่สี
เอาลำรอดยายมัน
เอาล้ำเนี่ยแม่นบ่ พุทธรัตนังธรรมารัตนังสังฆรัตนังจงมาปกมาบังจงมากุมมาเหลี่ยมทุกคน ไว้ ป๊าดเพียงมาว่าดีแท้ โอ้ละเนาะนวลนวล เด้
อย่าบังกล้องได้
อ ไปจ้างมาจากไสคณะนี้มันคือดีแท้ แม่นว่าน้อนายคันในใจเจ้า เขางามผุดพองเปรียบดังท้องคาลานแสนโกดหมื่นกือ ยังแม่นมือจัดแต่งแปลงบุญสลาทุนทำทานแต่งบุญหลายด้าน ในวันนี้ตัวฉันได้มาซอยบุญฉันหลายจังได้มาพบพ่อขอเขาห่วมบุญ อบอุ่นกับการได้มาเพราะมีศรัทธากรุณาปานีตัวฉันนี่ขอสะดุดีหนูนาลีนี่จะขอขอบคุณ บุญงานหน้าอย่าลืมนั่งเด้อพี่ดีบ่ดีให้ซอยย่องยังสิได้ไกลเกินปื้ย เสียงกองดังโจ้สึงสึง เสียงซึงเสียงแคนแหล่นแต่ สนุกสุขในดวงแดนละเห็นแฟนเห็นแห่เลิงลื่นชื่นบาน บุญงานนี่ประเภทนี้แต่เก่าวังไผ่ผานกเข้าได้มาร่วมห่วมกัน มาทนะพี่มาโบกมือลาละชลาความเท่า อย่าได้มัวแต่เมา อย่าได้มัวแต่หาวมาหาวมาซิ่งกับสติงลำก่อนเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อตึกตึกบื้ย กระโพดกะเลียมวนนะจากหมอลำจ้างมาจากสำนักใดคณะบ้านวังไผ่ณภูกระดึงเด้อค่ะเด้อ บัดนี้เอาสีเงาๆจากน้อยก่อนเด้อเอาบัดนี้ก็สิเศร้าดอกบ่โดนดอกคุณอาจารย์เจ้าจะเฝ้าจังได้กับคำแล้วละมื้อเนี่ย ตามที่จริงเพิ่นลำฮอดตี 5พุ่นเด้ อันนี้บ่ฮอดตี 5ดอกเอาจากน้อยๆก่อนสนุก ฉันจะอวยพรให้สมัยเฮาเว้ากันง่าย ป้าดที่โทรมาเสียงดีแท้ เสียงกระจายก้องฟ้าเพราะมีหน้าผู้เพิ่นทาน คุณแม่ญาติธรรมทุกท่านเราได้ออกจากบ้านเดินเข้าใส่กองบุญ จกหาทุนมาท่านน้ำส่วนบุญกุศลนี้ เจ้ามีใจอันใสเหลี่ยมมาทำทานคนละ100 บาท กรรมการให้รับไว้เขียนลงให้ใส่บัญชี แม่เอ๋ยเจ้ามาท่านเทือนี้หวังว่าประสงค์บุญ ยกหาทุนมาทุนที่ท่านนำส่งบุญกุศลพร้อมท่านใบเขียวขอให้ได้ใบสีแดงเป็นดวงดอกออกดอกบานสีกำม่วงอยู่ถึงข้างเจ้างาใบ บุญกุศลแม่สั่งไว้ ให้น้ำซอยค่อยปกปัก โลกโลคาพญาไพ่ให้ห่างไกลขั้นตัวเจ้า เจ้าสิไปทางหลังหรือสิไปทางหน้าขอให้บุญพลานี่น้ำอยู่ขันน้ำทรง ปาดมาดีแท้ อานิสงส์ขันซอยคำขันน้ำอยู่อยู่บ่เศร้า เมื่อนี่หมานพี่น้องขันหลายฝ่ายหลายคน มีปัจจัยชัยทานมาร่วมกันวันนี้ ความหักดีเพิ่นแพงให้ ในหัวใจดีหอมหอม ปาดเราเพียงมาดีใจแท้เราเห็นไหม ฉันขออวยพรให้ มีอายุวันโนจงสุขโขมีพลังทั้งเหือแห้งให้แข็งไว สุขสบายเสมอมัน นอนขึ้นฝันได้เลขแมน ถือเป็นหมื่นรวยเป็นแสนเงินไหลน้องทองหลังคอ คว้าเฮือนเจ้าอังแต่เงิน ทุกคน เด้อ ป้าดคุณแม่คันเงินเต็มเฮือนเขานอนตารางเขาก็นอนได้เด้อค่ะ ให้มันอังโหลดเงินอยู่ถึงเฮือนนะเขานอนตารางก็ได้ สาธุเด้อพรอันใดที่ว่าล้ำคำใดดีที่ว่าเลิศพรที่ประเสริฐจงเป็นของพ่อของแม่สุผู้สุคนเด้อ อย่างยอดผ้าก็คือไหมยอดใจก็คืออดทนยอดคนคือกล้าเสียสละยอดพระก็คือดีสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมอย่าสุได้แตกมั่งคือน้ำถือข้าวเหนียวเด้อคุณแม่ญาติที่ทำป้าดยังไม่ใจดีแท้เนาะ ขอให้ไหลขอให้เงินไหลน้องขอให้ท้องหลังคอคว้าเฮือนเจ้าอังแต่เงิน นี่นะ อุ้ยเพียงมาดีแท้ความนี่เป็นบ่มีกับสร้างเถาะคันได้ยินปานนี้แล้วแม่นบ่ มันดีใจเลยวัดนี้คณะใดน้อสิมาอีกสาธุพรอันใดที่ว่าล้ำคำใดดีที่ว่าเลิศพรที่ประเสริฐจงเป็นของเจ้าเด้อแม่เด้อเจ้าอย่าลืมเด้อมาพี่ดูดูเด้อมาวัดทั้งนี้เด้อค่ะบาทนี้แล้ววัดอาจารย์สิได้ค่าไฟอีกเรามาเด้อแม่เด้อ หิบมาซอยกันเด้อ มาหลายแล้วขอให้เอิญว่ามาเด้อขวัญเด้อ ให้เอิญจักน้อยเด้อมาหลายคนเด้อ ให้มาเขาคิงเจ้าอย่าลาบมาเขาคาบเจ้าอย่าหลงกันได้ยินเสียงเอิญเชิญมาเลยเขาคาบอยู่เด้อแม่เด้อโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณอาจารย์ ได้แท้ละเนาะเงินค่าไฟเด้อค่ะ ยายบัวเราบ่เอาตัว เราอยากได้หลายๆเราสิให้อาจารย์ไปให้ค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่เราสิเอาไปใส่เด้อค่ะปันใดเนาะสิมีมาอีกเนี่ย <laughs> จังสี่ดอกขันได้ลำขึ้นมากันเนี่ยคุณแม่นั่นพลุกอีกแล้วเดี๋ยวบัดนี้อาจารย์เขาต้องได้แท้ละเงินเอาเชิญอะไรคุณแม่เนี่ยคุณแม่สีเจ้านั่งฟังไว้เด้อคุณแม่สารพันเฮามาบุญเลยละจังไดเฮาก็บ่ต้องเฝ้าดอกมือเนี่ย เฮาสิเฝ้าไปหยังเนาะแม่เนาะ เอาขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยในงานวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีละขอให้รวยขอให้รวย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอถ้ายังไม่พอขอให้ท่านถูกหวย ให้ทุกข์จงโยกให้โศกจงไกลอยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ป๊าดยังมาดีแท้ ดีใจว่าพวกเจ้าเนี่ยคุณแม่มาอีกแล้วค่ะ จังสี่ตัว คุณแม่ โชคดีค่ะ
ค่ะ
บุญนี่บ่มีขายในตลาดมันบ่ปาดแบ่งได้คือเนื้ออยู่เขียงเด้อผลสินท่านแบ่งกันบ่มีได้อันว่าทำบุญนี่เอาความดีไว้ก่อนถึงบัดถึงตอนชาติหน้ายังสิได้เพิงบุญเอามาแล้วค่ะ โอ้ขอบคุณหลายๆคุณแม่สารพันเจ้าจะเฝ้าเธอเด้อคุณอาจารย์เฮาสิได้เงินค่าไฟเด้อค่ะ มาแต่ใส่เนาะคุณแม่มาทาดีเถอะเนาะฟ้อนให้จักบาทได้เปียงละแม่ โอ้ยมันดีเนาะ จังสี่ตัวอาจารย์เจ้าเสียสันล้ำระวังหน่อยๆได้ลิตี3ตี4จังเซาหังสิได้หลายเด้อเงิน เจ้าสิเอาหลายปานใดขั้นสันเว้าอยู่เนี่ยเพิ่นสิให้สุคนเอาไปช่วยอาจารย์เพิ่นเสียค่าน้ำค่าไฟเด้อพะนะเพิ่นปัดสิมาอีกเด้อบ่ทันโดนก็สิมาค่อยเถอะเบิ่งโลด อมละรวยมาหาละรวยอยู่หัวทงให้มันเข้ามาหาอยู่หัวหน้าไก่เข้ามาสู่อยู่บ่ได้ให้ไหลมาทั้งพี่เด้อเงินเด้อเงิน ปาดที่โท ลูกเก็บแข้งก็หายซะเด้อแม่ลูกเก็บขาก็หายแต่มื้อนี้ต่อไปผู้มาบริจาคเงินใส่กองบุญคุณอาจารย์นะ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จังเนี่ยจังไรก็ให้หายซะมื้อเนี่ยให้อยู่ดีสบาย โชคดีโชคดีโชคดี ป้าดยังมาสูงแต่ความเนี่ย ทุกคนให้ขอท่านขอให้มีโชคโลกภัยอย่าได้มีทุกคนได้รับพรจากคุณแม่บัวศรีขอให้โชคดีทุกคนตลอดไป ทุกคนให้นอนหลับฝันดีฝันเห็นลอตเตอรี่ถูกหวยรวยเบอร์โอ้นี่จะมาลงหมองนี่เนาะ ดีดีตัวคันถือหมองเนี่ยแม่นถือว่าถือก็ขอให้ว่าให้เท่านั้นบ่อาจารย์เจ้ารำคาญไปค่ะรำคาญ ผู้ขาสิเศร้าเด้อค่ะ บัดนี้เอานิทานกอบให้ฟังกันหน่อยก่อนแล้วคุณแม่สีถือเงินไว้อาจารย์เนี่ยคุณแม่พวกเจ้าจะเฝ้าเด้อย่างหลายเฮาตะเวนตกดินจังเมียบ้านหมอลำคณะหนึ่งนี่เพิ่นจ้างตั้ง 4,000 5,000 อันนี้บ่ได้จ้างมันเพิ่นเอามาให้เพิ่นสิเอาไปให้อาจารย์ซ้ำนะ บ่ได้ดอกเฮาก็ได้แต่ว่าสิเอาให้เพิ่นสิเว้านิทานอันหนึงให้ฟังดีดี บ่ต้องเว้าใหญ่ยาวดอกอาจารย์เราสิใจให้มาเว้านานเสาทยายแนวแล้วสิว่า เมียงนั่นเมียงหนึ่งมีผัวกับเมียกันยังวะ มักทานมักทาน ผู้ผัวหันทานผู้เมียก็หาเก่งเก่งขันเอามาให้แล้วก็ไปทาน แล้วก็กินแล้วก็ทานเห็นพาบ่ได้ทานเจ้ามาไปทานสุมือแท้เจ้าสิได้อีหยังมาเอ้าก็ไปเอาบุญเถอะนะบุญยุใสเจ้าคือบ่มาให้ข่อยเบิ่งเนี่ยโอ้ยคันเว้ามันเป็นน่าเกลียดเนาะนางก่อนเนาะ บุญยุใสมาให้ข่อยเบิ่งเนี่ยผัวก็บ่ปากบ่เถียง ก็เศร้าไป หามามือใดเอาให้เอาให้ทานไปทานมาใจให้เด้อเมียเนาะ โอ้ยให้หนีซะก่อนท้อไปหาอยู่จังหวัดอื่นไปหาอยู่จังหวัดอื่นกับโอ้ยปานนี้เท่านั้นคือสิเบิดแล้วว่ามีเงินทานแต่บัดคือทอดผัวอยู่พันเอาเดมาส่งมาให้ คันเอามาให้แล้วก็ไปทานก็ทานก็เบิดอีกละ สามเทียมมันก็ใจให้มันบ่เมียน่ะ โอ้ยบ่ให้ดอกเว้ยมันเอาแต่สิตายสิยังเถอะ แล้วก็หาได้แล้วก็กินกระทานไปโอ้โดนไว้แล้วก็เลยตายบัดนี้ ตายบัดนี้ที่บ้านก็เลยสั่งว่าโอ้ยผัวแล้วตายเด้อบอกเรามาเมียนผัวแล้วเด้อแล้วเรามาบัดนี้ ตายอีหลี แล้วก็เลยมาหงายหน้าขึ้นว่า บุญไม่ช่วยพะนะว่าผัวนะว่าผัวทานหลายนะบุญไม่ช่วยท่าน ตายแล้ววะนะแล้วก็เมียนแล้วฟังแล้วแล้วก็ไปหากินคือเก่าแล้วหั่นล่ะ จะก้าวถึงผู้ผัวนี่ไปเกิดน้ำพระราชาท่านแล้วบัดนี้เพราะว่าเรากินแล้วทานเราดีไรเราไปเกิด บัดนี้เกิดเป็นลูกนะให้ องค์ซ้ายนั่นตั้งต่อให้ ลูกละไผเกิดมาไผสิบ่มักบ่ฮัก <coughs> ฮักหลายเทกอยู่สั้นทั้งผัวทั้งเมียทั้งสนมกรมพวัง3 เดือน 4 เดือนก็บ่เศร้าให้ เราเลยตีข้องร้องเปล่าว่าโอ้ยไผเนาะสิมารักษาให้เศร้าคันเศร้าเลยอยากได้หยังอยากได้เมียงได้นาอยากได้เสียผ้าอาภรณ์หรืออยากได้เงิน <coughs> ก็สิหาให้ซะหรอเราได้ยินเราเลยมาบัดเนี่ย เราก็เลยมาก็เลยไปเห็นผัวไปเห็นผู้นั้นละเกิดมาแล้ว มาแล้วว่าเป็นจังได๋ซั่น อยากได้หยังก็สิให้ ก็ว่าบ่เอาหยังพอดีให้อย่างนั้นเดมาใส่มือแล้วก็เดไปอุ้มมา มีดเอียงติ่งใส่แขนแล้วนะเศร้ามิดจัด บัดนี้เหลียวเบิ่งเห็นอยู่หน้าผากแล้วว่าที่ว่าเราเอามีดขีดมือแล้วเขียนหน้าผากว่าบุญไม่ช่วยนะเราเห็นโอปัตทิโทผัวผู้ขาเด้อตายแต่พุ่นมาเกิดชาตินี้ ชาตินี้บุญมีจริงว่าซั่นละว่าแล้วจังว่าบุญมีจริง ตั้งแท้ๆหันเบิ่งดูเราทานหลายก็ทานเมียก็ไปรับจ้างไม่ให้ผัวทานผลสุดท้ายเลยไปเกิดบ่อนดี ผัวน่ะเกิดแล้วก็เลยเศร้าเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นถามให้บ่เอาดอกสิเป็นแม่นมเลี้ยงเจ้าซ้ายนี่ให้เจ้าใหญ่รักษาบ้านสามียังบ่เอาเราเลยเป็นผู้มีอุปถัมภ์ข้าวน้ำซ้ำสันเราบ่อยากเสียผ้าอาภรณ์เงินคำเราบ่อยากเพราะว่าเราหายผัวเราทานผัวแล้วก็ไปเกิดเป็นยังจองเมียไปดีแท้ ก็เลยว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <laughs> รู้จักทานคือการให้แล้วใจสุขถึงจะทุกข์ใครเห็นเป็นสงสารเมื่อจนทรัพย์แต่ดวงจิตคิดทำทานคงไม่นานผลบุญส่งคงได้ดีอันทานนี้มีค่านักหากคนคิดมันอุทิศไว้เถิดประเสริฐศรีเมื่อเราลาลับดับด้วยดีผลทานนี้ไปรอรับเมื่อดับไปพวกเจ้าว่าเจ้าซ้ายน่ะได้คักบ่ พอเท่านั้นเราทานดีอะไรเมียก็เป็นผู้รับจ้างไปแล้วไปตกมองดีอะไรเฮาทานอยู่ปานนี้ก็สิมองเดียวกันแล้วต้องดีขึ้นเฮาอดไว้เด้อทานไปเรื่อยๆเฮาบ่ต้องเสียดายเด้อ นี่แสดงว่าเอิ้นกันมาทานเด้อค่ะ